นี่มัน บัตรเครดิตระดับ Black Card นี่คุณลุง ว่ายังไงนะครับนี่คือ Black Card จริงๆเหรอ
เป็นไปไม่ได้นี่เป็นของปลอมแน่นอนเลยค่ะจะเป็นบัตร Black Card ได้ยังไงกัน
จะรู้อะไร บัตร Black Card มีตัวเลขกำกับไว้แทนชื่อย่อของเจ้าของเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลยนะ
ทีนี้เชื่อแล้วหรือยังว่าฉันพูดจริงเอาละเอาบัตรฉันคืนมาฉันจะไปโรงพยาบาลกับพี่ชุนเมย
เธอเป็นแค่แม่บ้านและจะมีบัตร Black Card ได้ยังไง เธอต้องไปขโมยใครมาแน่ๆผู้จัดการเซียวเธอไม่เพียงแต่ขโมยสร้อยคอเพชรของฉันแต่ว่ายังกล้าขโมยบัตร Black Card ของคนอื่นอีกด้วยคุณต้องลงโทษเธออย่างรุนแรงเลยนะคะ
ว่าอย่างไงนะ
ยูนานาช่วยดูให้ชัดๆด้วยตัวย่อด้านหน้าเป็นอักษรชื่อย่อของฉัน FSL ในชื่อของฉันฟางชูหลานบัตรใบนี้เป็นของฉัน
ใครบอกได้แล้วว่าชื่อย่อนั้นเป็นชื่อเธอแม่บ้านกระจอกกระจอกจะมีบัตร Black Card สุดหรูได้ยังไง
เอาละเลิกเถียงกันได้แล้วฉันจะเก็บการ์ดใบนี้ไว้และจะไปตามหาเจ้าของมัน เอง
Black Card ใบนั้นเป็นของฉันและคุณจะเอาไปได้ยังไงเสี่ยวจุนเจียนี่เท่ากับว่าคุณยักยอกทรัพย์นะ
นี่ยักยอกทรัพย์ที่ไหนกันเธอต่างหากจะเป็นหัวขโมยลักทรัพย์นะ คุณฟู่มาทำอะไรเหรอครับ
คุณฟางก็เลยจะมาที่นี่แล้วฉันเลยมาตรวจดูความเรียบร้อยทำไมที่นี่ถึงเสียงดังขนาดนี้ล่ะ
คุณฟู่ ดูนี่สิ นี่คือ Black Card ระดับพรีเมียมพร้อมเครดิตแบบไม่จำกัดนะครับ
Black Card พรีเมียม บัตรเครดิตรุ่นนี้ที่ใช้ตัวเลขแทนชื่อย่อเจ้าของบัตร
ใช่แล้วครับ
นี่ของฉันเองแหละ
นั่นมันบัตรของฉันนะทำไมเธอบอกว่าเป็นของตัวเองล่ะ
โถ่เอ้ยผมนี่โง่จริงๆคุณฟู่ชื่อว่าฟู่ซือหลานตัวย่อ FSL ของ Black Card ใบนี้ก็เห็นอยู่ชัดๆแต่ผมถามไปได้ไงว่าเป็นบัตรของใครจะมีใครที่มีบัตรแบบ Black Card Premium แบบนี้ได้ที่แท้ก็เป็นของคุณฟู่นี่เอง
ก็แง่ล่ะบัตรเครดิตสุดพรีเมียมไม่จำกัดวงเงินมีแต่คนสถานะอย่างฉันเท่านั้นแหละที่จะมีได้
นั่นน่ะสิค่อยสมกับเป็นคุณฟู่หน่อยแม่บ้านกระจอกคนเนี้ยอ้างว่านี่เป็นบัตรของเธอฉันน่าไม่อายเลยจริงๆนะ
พูดไปสองไผ่เบี้ยเอาหลักฐานมาดูกันดีกว่าคุณฟู่มีหลักฐานหรือเปล่าคะว่า Black Card ใบนี้เป็นของคุณ
ก็ต้องเป็นของฉันอยู่แล้วจะเป็นของแม่บ้านอย่างเธอไปได้ยังไง น้องฟาง เลิกต่อล้อต่อเถียงกันเถอะเฉิงเฉิงอยู่ในโรงพยาบาลฉันรอนานกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ชุนเมยบัตร Black Card นี้มีข้อมูลประจำตัวของฉันอยู่เดี๋ยวถามธนาคารเอาก็ได้ คุณกล้าโทรไปยืนยันที่ธนาคารหรือเปล่าล่ะ
ฮะคุณฟู่ครับทำไมถึงหักมันทิ้งล่ะครับนี่คือ Black Card ระดับพรีเมียมเลยนะ
ก็นี่มันบัตรของฉัน ฉันไม่อยากใช้ก็เลยหักทิ้งมีปัญหาอะไรงั้นเหรอ
ฟูซือหลานนั่นบัตร Black Card ของฉันนะทำแบบนี้ได้ยังไง
ฉันบอกว่าบัตรนี่เป็นของฉัน มันก็ต้องเป็นของฉัน ไม่เห็นจะต้องหาหลักฐานเลย คิดว่าตัวเองเป็นใคร อยากให้ฉันโทรหาธนาคารไหมล่ะ
คุณโกหก เห็นแล้วว่าบัตรใบนี้เป็นของฉัน
แม่บ้านกระจอกอย่างเธอ จะมีบัตร black card แบบนี้ได้ยังไงกันล่ะ หัดตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาซะบ้าง
ฟูซือหลาน อย่ารังแกคนอื่นแบบนี้
ทำไมฉันต้องรังแกเธอด้วย เธอเป็นแค่พนักงานทำความสะอาด ส่วนฉันเป็นถึงผู้อำนวยการฝ่ายบุคคล ฉันชี้นกก็ต้องเป็นนก จะชี้ไม้ก็ต้องเป็นไม้อยู่ดีนั่นแหละ
ผู้อำนวยการฝ่ายบุคคลที่เพิ่งมาทำงานที่นี่ได้ไม่ถึง1 ปีเนี่ยนะ
ทำไม เธอรู้จักฉันเหรอ
รู้จักดีเลยล่ะ คุณเถอะ รู้จักประธานฟางหรือเปล่า
ประธานฟาง แม้ฉันจะยังไม่ได้พบกับท่านประธานเลยตั้งแต่มาทำงานที่นี่ และมันเกี่ยวอะไรกับเธอด้วย
เพราะว่า ฉันคือประธานฟาง
<laughs> เธอเนี่ยนะประธานฟาง นอกจากจนแล้วยังไม่รู้จักเจียมตัวอีกนะ
คุณฟู่ก่อนหน้านี้เธอก็อ้างตัวว่าเป็นคุณฟางมาแล้ว แถมยังหาคนมาแสดงละครว่าเป็นคุณฉินด้วยนะ หน้าขำชะมัดเลย
เป็นแม่บ้านก็หัดเจียมตัวซะบ้างนะ คุกเข่าลงแล้วก้มหน้าก้มตาทำความสะอาดพื้นไปเถอะ อย่าคิดว่าจะสูงส่งขึ้นมาได้ และที่สำคัญก็คือ อย่ายุ่งเรื่องของฉัน ไม่งั้นฉันไล่เธอออกแน่ แล้วเธอจะไม่มีโอกาสได้คุกเข่า
ก็ได้ ฉันก็อยากเห็นว่าคุณจะทำให้ฉันคุกเข่าได้ยังไง ถ้าเก่งจริงก็ไล่ฉันออกไปเลยสิ
<laughs> ไม่เคยเห็นใครกล้าปากดีแบบนี้มาก่อนเลย โอเค อยากลองดีใช่ไหม ฉันจะจัดให้อย่างสะสมเลย จุนเจีย
ครับ
ทำจดหมายไล่มันออกเดี๋ยวนี้เลย
ก็ได้ฟูซือหลาน แล้วอย่ามาเสียใจทีหลังที่ทำแบบนี้ก็แล้วกัน
<laughs> เสียใจเหรอ ทำไมฉันจะต้องเสียใจด้วย กับอีกแค่ไล่แม่บ้านออก คงไม่คิดว่าเธอเป็นประธานฟางจริงๆหรอกนะ
อีกไม่นานคุณก็จะได้รู้ว่าฉันคือประธานฟางหรือเปล่า ฉันขอถามหน่อย เงินที่บริจาคให้กับติงชุนไม่ คุณเอาไปไว้ที่ไหน
เธอรู้เรื่องบริจาคได้ยังไง?